สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสอนวิธีการติดตั้งตัวโปรแกรม ArduinoIDE เพื่อใช้กับบอร์ด ESP8266 และก็ ESP32 นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราเข้าไปที่เว็บไซต์ arduino.cc นะครับ แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดตัวโปรแกรม ArduinoIDE นะครับ ก็เข้าที่เมนูซอฟต์แวร์ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เลือก ArduinoIDE นะครับ ปัจจุบันณตอนนี้นะครับก็คือเป็นเวอร์ชัน1.8.9 นะครับ เลือกตัวระบบปฏิบัติการนะครับว่าเราใช้ระบบปฏิบัติการอะไรนะครับ ผมเลือกเป็น Windows นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะสนับสนุนนะครับในการที่จะใช้ตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับได้นะครับ หรือว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ต้องการนะครับ เราก็เลือกที่ just download นะครับ รอสักครู่นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์นะครับ ที่เราเซฟไฟล์ไว้นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับดับเบิลคลิกนะครับทำการติดตั้งนะครับ ตัวโปรแกรมนะครับ agree นะครับ แล้วก็ next นะครับ install นะครับ ในระหว่างการติดตั้งเนี่ยนะครับ ก็จะมีการติดตั้งตัว driver ด้วยนะครับ driver สำหรับตัวบอร์ดนะครับ เราก็คลิก yes ไปนะครับ เพื่อที่จะติดตั้งนะครับ แล้วนะครับเราเปิดตัวโปรแกรมนะครับ ArduinoIDE ขึ้นมานะครับที่โปรแกรม ArduinoIDE นะครับ ไปที่ Tool นะครับ ที่ Tools เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวโปรแกรมเนี่ย มันก็จะมีแค่บอร์ดที่เป็นบอร์ด Arduino นะครับ ก็คือณขณะนี้มันสามารถที่จะเขียนได้เฉพาะหรือสามารถที่จะโปรแกรมได้เฉพาะบอร์ดที่เป็นบอร์ด Arduino นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำให้บอร์ดมันให้ตัว IDE เนี่ยนะครับ สามารถที่จะเขียนโปรแกรมลงบนตัว ESP8266 กับ ESP32 ได้นะครับ วิธีทำนะครับก็คือเราไปที่ไฟล์นะครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็ไปที่ Preference นะครับ ที่ Preference เนี่ยนะครับ เรา เลือกนะครับ ที่ Additional Board Manager URL นะครับ คลิกตรง ข้างมันเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นเป็นหน้าต่างขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ป้อน URL สำหรับติดตั้งตัวบอร์ด ESP8266 กับ ESP32 นะครับ ลงไปนะครับ ซึ่งทั้ง 2 บอร์ดเนี่ยนะครับ ก็จะ เป็น คนละตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราใส่เป็นคนละบรรทัดนะครับ URL นะครับ เนี่ยนะครับ ก็คลิกโอเคนะครับ หรือถ้าสมมุติว่าเราจะกรอกเลยนะครับ ที่ตัว text box เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะกรอกเลยได้เพียงแต่ว่าเราใช้เครื่องหมายคอมมานะครับในการคั่นระหว่างตัว URL นะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกที่โอเคนะครับ ตัว URL เนี่ยผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เราไปที่ Tool นะครับ แล้วก็ไปที่ Board Manager นะครับไปที่ Board นะครับ แล้วก็ Board Manager ที่ Board Manager นะครับ ให้เราพิมพ์คำค้นหานะครับเราคำว่า ESP นะครับลงไปนะครับ พอพิมพ์ ESP นะครับ เราก็เห็นว่าจะมี ESP 32 แล้วก็ ESP 8266 เนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับ เรา ก็คลิกที่ install นะครับ เพื่อทำการติดตั้งนะครับ ทั้ง ESP 8266 แล้วก็ ESP 32 นะครับ แล้วก็ติดตั้งตัว ESP32 นะครับ นี่ก็คือเราติดตั้งตัว ESP8266 เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังติดตั้งตัว ESP32 อยู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ close นะครับ แล้วก็ไปที่ Tool นะครับ ที่ Board Manager นะครับ ที่บอร์ดเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมี ESP32 นะครับ Arduino เนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็มี ESP8266 นะครับ ซึ่งเวลาที่เราจะเขียนโปรแกรมนะครับ เราสามารถที่จะเลือกบอร์ดพวกนี้ได้นะครับ กรณีที่เราใช้บอร์ด ESP32 หรือว่า ESP8266 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามนะครับ หรือข้อเสนอแนะนะครับฝากไว้ที่ใต้นะครับ ที่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ